กันนะ
ยังนี่ ปลา กุ้งจะปลา
ใครร้องตามแม่เมื่อกี้นี่พี่เพชรหรือเปล่า
ผู้ใดซื้อแคมแมมยกมือขึ้นเด้
เอา ตัวเองชื่อเพชร
ใครตดใครตด
อบ
ไหนนกนุ่นนกนกนั่น พูดไหมลูก
สาราล่มยายสวย ตัวตัว ตัวตัวนกนก นกนี่ไงนี่นี่ไงนกกิ๊บ
น้องทัดออกไปแล้วมันมา
ไปแล้ว มาเป็นผ้ากันเว่าเล่นไหมได้งานนี่หลีไหมโอ้ย เออแตงโมไม่จับนะไม่จับนะสกปรกลูกสกปรก ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมลูก ฮะ เฮ้ย เอาเดี๋ยวคือบีบเงี้ยๆเลยวะว่าจะบอกร้านตินได้ไหม ปะทิ้งปะทิ้งปะทิ้งปะ ปะทิ้งปะทิ้งปะทิ้งปะ
นก
มันจะตกมันจะตกปะ เอาขึ้นแล้วค่ะเอาขึ้นแล้ว อาเชมาถือให้ ไปไหนค่อยไปไหน แชร์บอเพชร
เอามันเบิดแล้วติลูก
บออยู่นี่ ขอมาฝากไว้ แม่ บุ้ยมันจะควางกินหมดแล้วมาเปลี่ยนเอาโอ้ย
เออเออเออ
มาพี่มาถือให้มาโอเค
เตะเด้งเต็งเด้งเตะเด้งเต็ง
อันน้องสิพาไอ้ละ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  เหม็นเหม็น พี่พี่เพชรค่อยๆกินลูกค่อยๆกินอ่ะเคี้ยวให้หมดก่อน
มีผู้ใดหยาดดอกลูกว่ามีผู้ใดหยาด
เคี้ยวให้หมดก่อนนะคะโอเคนะคะ
ตกตก
ไม่เครียดจังสัน มานี่พี่มัดเอาลงมา
อยู่คนไปสิลูก
ทีละคนเด้อผู้นั้นใจเย็นๆเด้อ
อ่า
เดี๋ยวพี่พลอยรอตรงนี้ก่อน
อ๋อหนูหนู อันเปื้อนแล้วลูกมันเปื้อนแล้วไปเอาไม้ไปไปเอาไม้ไปก็พี่มัดไป
มาอันนี้พี่มา
เอาไม้ได้ลูกเด้อ
เอาแม่
ไปเอาไม้ได้ลูกเด้อ
ไปเรากลับบ้านกันเถอะ บ๊ายบายป้าหรือยัง
ที่ไปซ้อมฟันนู่นเจ้านี่
โอเค
บาย
เราบ่ยอมเลยเหรอ
ไปไปไป
<laughs> ยังกลับเร็วอีกสิ เออพี่พ่อยเสียคือบ่อยู่ว่ะ เฮ้อแม่ เอาไหนทำยังไงพี่เพชรทำไง
เย้ หนูมันแล่นไปผุนป้าเห็นหนูตัวบักใหญ่เลยแล่นไปผุน ไอ้เบิ่งเบิ่งป้าเบิ่งให้
นักลุก เออปัดใส่กัน
ไอ้เบิ่งป้าเบิ่งขาให้
ไม่เอาไม่เอาไม่ขึ้นไปพี่เพชรพี่เพชรลงมามันจะล้มอีกลูกพอแล้วลงมาป่ะป่ะกลับบ้านป่ะลูกป่ะ
ไปบ้านก็พี่มัดเด้อลูกเด้อไปเอาอยังเงี้ยนะลูกเด้อมันเบิดแล้ว
ป่ะ ป่ะพี่มัดไปแกะให้ใหม่ป่ะพี่พลอยป่ะลูกป่ะ
บ๊ายบาย ป้าอุ่นป้าก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
ยางเดี๋ยวเบิ่งเข้าเจ้าของ
เล่นแข่งกันเล่นแข่งกัน
ยามสลมอีก
ปีบาลีปีปิ๊บ จังไงบอกกับแม่
เดี๋ยวเอาเด็กๆเข้าบ้านก็จะไปแพ็คของแล้วค่ะทุกคน คำเพชรเอ้ย คำเพชร เป่าเนี่ยน่ะอยู่ทางนั้นเป่าเป่า มาเร็วเร็ว